ทุกคนวันนี้จะมีเรื่องน่าตื่นเต้น เป็นเรื่องที่น่าแบบ เป็นเรื่องที่แบบ ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตเนี้ย มันจะเจอสักครั้งหนึ่ง คือเขามีงานเปิดตัวหนังกันเว้ย แล้วฉันจะได้เจอ Tom Cruise ค่ะทุกคน ตอนเนี้ยฉันแบบว่าอยู่ในซอกหลืบมากๆ นี่ข้างในเขามีงานเปิดตัวหนังใหม่ เรื่อง Top Gun ของ Tom Cruise เนี่ยเขากั้นแบบ กั้นแบบ กั้นแบบจริง ๆ จังๆอ่ะ เนี่ย ฉันจะต้องไม่เห็นเขานะคะ คือเข้าใจใช่ปะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่เราจะได้แบบเจอดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยคือเรื่องบังเอิญแบบเรื่องบังเอิญจริง ๆ คือไม่รู้ว่าวันนี้มีงานอยู่ตรงนี้ใช่ปะมาเห็นพรมแดงแล้วรู้ว่าถ้าหนังอ่ะเขาชอบมาเปิดตัวกันตรงนี้แล้วก็แบบ ฉันต้องได้เจอนะ ดูสภาพคนที่มารอนะคะ นี่คือข้างในขอโทษด้วยที่ตัวเตี้ยนะคะ ไม่เห็นจริงๆ ฉันจะต้องตั้งเป้าอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าฉันไม่มีบัตรที่จะเข้าไปแบบคนตรงนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ากันไปได้ยังไงนะ แต่ฉันจะแอบดูอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันแบบมันใกล้เวลาแล้วไง แดดร้อนมากด้วย แต่บอกเลยว่าสู้อยากเจอ ระหว่างรออ่ะ ฉันนั่งเช็คเมมแบบเมมโทรศัพท์ว่าเออมันพอไหมฉันแบบเผื่อว่าเขามาอยู่แถวนี้แล้วแบบเมมไม่พอกล้องตัดกล้องดับไม่ได้ ชาร์จแบตรอ กลัวว่าแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวแบตไม่พอ แล้วเดี๋ยวพอเขามาฉันจะดึงสายแบตออก เพื่อที่ว่าทุกอย่างมันจะได้กระชับของทุกอย่างฉันแบบอยู่แบบ safe พร้อมอยู่กับตัวมาก พร้อมแบบพร้อมดูอ่ะ พร้อมจะเจอมาก ๆเลย เกิดการไล่ที่ทุกคน คือตอนแรกอ่ะ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นใช่ปะแล้วก็มีstaff อีกคนอ่ะมาบอกกับเจ้าหน้าที่ที่ยืนตรงนั้นว่าแบบว่า เออเนี่ยเดี๋ยว you ต้องแบบเคลียร์พื้นที่นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันดูแบบดูไม่ค่อยแข็งแรงนะ หรือเปล่า ไม่รู้แปลผิดหรือเปล่า แต่ใดๆคือโดนไล่ที่ทุกคน แต่ตรงไหนที่ฉันจะเห็น เพราะว่าตรงเนี้ย ไม่เห็นอะไรเลย เงา Tom Cruise เศษผมเขาฉันก็จะไม่เห็นฉันต้องหาที่ใหม่ ฉันจะต้องหาช่องทางให้ได้ เมื่อกี้ฉันลองถามเขาแล้วว่าเขาจะมากี่โมง แบบคุณรู้ไหมว่า Tom Cruise จะมากี่โมง เขาบอกว่าน่าจะแบบประมาณ5โมง15อะไรประมาณนี้ ประชากรครึ่งโลกอยู่ตรงนี้ นี่แบบคงไลฟ์สดถ่ายทอดสดนักข่าว หรืออะไรก็ตาม มีคนแต่ง costume แบบมางานกาล่าแน่นอน คือมั่นใจ นี่มันวินาทีประวัติศาสตร์เลยนะเว้ย ถ้าดูในรถอ่ะมันมีหลายจอมากก็คือแบบเขาถ่ายทอดสดแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบรถหรูขับมาเยอะมาก คนแต่งตัวดีๆ มาเยอะมาก คือรู้เลยว่าแบบต้องมางานเปิดตัวหนังเรื่องนี้แน่นอนแน่นอนเลยอ่ะ ดูดิ แต่ละคนแบบแต่งตัวกันดีๆ ทั้งนั้นเลยตอนนี้คือลองตั้งกล้องหลายมุมมาก ไม่ว่าจะแนวตั้งแนวนอนกล้อง iPhone หรือกล้องแบบกล้องคาเมล่าเนี่ย คือลองหลายมุมมาก แต่สิ่งที่ work ที่สุดคือกล้องแนวตั้งของ iPhone นะคะ นี่คือมุมที่ work ที่สุด สภาพก็คือแบบ ยืดไม่ไหว ยืดที่สุดในโลกนี้เขาเริ่มแบบว่ามีการประกาศแล้วแต่ฉันอะไม่เห็น ทุกคนดูตัวคนอื่นสิ ดูตัวฉันสิ อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย สุดแขนตะคริวจะกินน่องอยู่แล้วค่ะ แล้วฉันโดนดันออกด้วย ทุกคน ฉันเจอเขาแล้ว หน้าแบบเขาหันมาแล้วแบบ <gasps> เขาดูดีมาก ฉันจะเมมความทรงจำนี้ไว้ได้ยังไง คือในกล้องอะในกล้องที่เอามาให้ดูอะ แม่งเทียบเท่าไม่ได้กับสิ่งที่เห็นของจริงเลยอะฉันจะเมมเขาไว้ยังไงอะฉันจะไม่ลืมหน้าเขา moment เมื่อกี้ได้ยังไง ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้คงเป็นคลิปสั้น ๆ เพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันบังเอิญ คือภาพที่ได้จากการถ่าย Tom Cruise เนี่ยมันอาจจะเบลอๆสั่นๆนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าแบบ มันยากมากในการที่จะเอากระเสือกกระสนเข้าไปในการที่จะเอื้อมมือฉันเป็นคนตัวเตี้ยคนนึงอะทุกคน ยังไงก็ เต็มที่ที่สุดแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Follow กดทุก ๆ อย่างเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย